ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ฮะก็ ดีใจมากดีใจมากเพราะว่าได้มีโอกาสมาร้องที่สยามดิสคัฟเวอรี่ครั้งแรกนะฮะ อีกที่ครับอย่าเลยครับผมอายเขานะฮะเป็น บรรยากาศที่จะบอกว่าอบอุ่นมากๆเพราะเป็นแฟนเนี่ยเยอะจ้าบ๊ายบายครับผม นะฮะสมายก็มานะครับผมอ้าวนะฮะก็วันนี้ ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับนะฮะ V Music Festival นะครับเป็นครั้งแรกที่จัดครั้งนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็วันนี้เตรียมเพลงพิเศษมาฝากทุกคนมากมายเลยครับเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับผมหนึ่งในพันล้านครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของกันนะครับแล้วก็เพลงต่อไปที่จะร้องต่อไปนี้ครับเป็นเพลงประกอบละครที่กันเคยร้องเอาไว้ ซึ่งพระเอกเนี่ยนะฮะเป็นพี่ชายสุดหล่อของกันนั่นเองนะครับผมไปฟังดีกว่าครับผม รักเธอนิรันดร์ น่าจะร้องตามกันได้นะเพลงนี้
ได้ยินเสมอ นี่เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้ต้องลมเท่านั้น แม้ ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ในใจนั้น เราคิดถึงกันเสมอ จะนานแค่ไหน ที่ในมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้า รอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน พรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์
เอากรี๊ดหน่อยได้ไหมครับผม ขอบคุณมากมากครับ ชื่นใจมากๆชื่นใจมากๆมีความสุขมากๆคืนนี้หวังว่าทุกคนมีความสุขด้วยกันนะครับผม ถ้ามีความสุขมาร้องท่อนต่อไปด้วยกัน
จะนานแค่ไหน ที่ในมุมนี้ ทุกวิ นาทีฉันยังคอยเฝ้ารอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่องสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน พรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอนิรันดร์ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ
ขอเสียงคนมีความสุขอีกครั้งได้ไหมครับผม นี่ มันต้องอย่างนี้ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเร็ว ในที่นี้ขอดูคนที่ ยังไม่มีแฟนหน่อยครับผม โอ้ย จริงหรือเปล่า ด้านนี้ก็มีครับ เฮ้ยผมว่าด้านนี้ผมว่า ช่างมันเถอะครับไม่มีแฟนก็ไม่ช่างมันเถอะนะครับผม ไม่เป็นไรสำหรับใครที่ยังไม่มีแฟนไม่เป็นไรครับ ใครที่กำลังแอบชอบคนที่เรารัก